รวมสุดยอดพระคาถา หลวงพ่อทบวัดชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ หากจะพูดถึงเรื่องพระคาถาต่างๆของพระเกจิอาจารย์ของเมืองไทย ก็มีอยู่มากมาย บทพระคาถาก็จะแตกต่างกันไป พระคาถามีหลายด้าน ไม่ว่าจะด้านเสน่ห์ เมตตามหานิยม โชคลาภ ป้องกันภัยอันตราย ป้องกันคุณไสย แคล้วคลาดคงกระพันชาตรี และต่างๆ วันนี้ทางช่องของเราได้นำพระคาถาของหลวงพ่อทบ วัดชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยได้รวมสุดยอดพระคาถาของท่าน มาให้ท่านผู้ชมได้ศึกษาหาความรู้ เชิญรับชมรับฟังกันเลยดีกว่าครับ ก่อนว่าคาถาของหลวงพ่อทบทุกบท ให้เราตั้งจิตอธิษฐาน รำลึกนึกถึงหลวงพ่อทบวัดชนแดน แล้วให้ท่องนะโมสามจบก่อน แล้วว่าคาถาดังนี้ คาถาบูชาหลวงพ่อทบ เพื่อความสุขความเจริญและโชคลาภ คาถาว่าดังนี้ พุทธังอาราธนานัง หลวงพ่อทบอุปการังอิติปิโส ธัมมังอาราธนานัง หลวงพ่อทบอุปการังอิติปิโส สังฆังอาราธนานัง หลวงพ่อทบอุปการังอิติปิโส คาถาหัวใจเศรษฐี คาถาว่าดังนี้ นะโมพุทธายะ ยะธาพุทโมนะ อุอากาสะ อากาสะอุ กะสะอุอา สะอุอากะ นะชาลีติ นะชาลีเต หังชาลีติ ภลิราชา ปิยังมะมะ อาคัจเฉยยะ อาคัจฉาหิ เอหิมามา นะเงินทองไหลมา นะชาลิติ พระคาถาหัวใจเศรษฐีของหลวงพ่อทบบทนี้ ท่านจงภาวนาเมื่อเริ่มต้นประกอบกิจการนั้นๆ จักทำมาค้าขึ้น มั่งมีเงินทองมหาศาล ดังมหาเศรษฐีทั้งปวง พระคาถาภาวนาสอบไล่ได้ พระคาถาว่าดังนี้ นะโปงปุทะลุปัญญา พระพุทธนำพาพระทาคิดได้ มุตโตมุตตังสรนังมุตโต ข้อควรปฏิบัติสำหรับใช้พระคาถาบทนี้ ไม่พูดจาดูถูกดูหมิ่นครูอาจารย์ มีความเคารพในครูบาอาจารย์ และมีความเคารพในตำราเรียน ไม่โยน ไม่เดินข้าม ให้เราท่องภาวนาก่อนดูหนังสือสอบทุกครั้ง จะเกิดผล คาถาบูชาตะกรุดหลวงพ่อทบ วัตถุมงคลและพระเครื่องของหลวงพ่อทบวัดชนแดนล้วนมีประสบการณ์แทบทุกรุ่น และลูกศิษย์ผู้ที่เคารพศรัทธาต่างมั่นใจในพุทธคุณมาก ก็คงต้องยกให้ตะกรุดหลวงพ่อทบ ซึ่งก่อนที่ท่านจะนำติดตัวไปใช้ ให้ว่าพระคาถากำกับตะกรุดของหลวงพ่อทบดังนี้ อมมะปุกลุกลุกมิมิ อมมะปลุกลุกลุกมิมิ อมมะปลุกลุกลุกมิมิ ณในปิดโมร่วมมิตร พุทธปิดเบื้องบน ทาปิดซ้ายขวา ยะอุดเป็นมหาอุด อุดด้วยนะโมพุทธายะ นะอุดโมอัด ยะปัดโมปิด พระเจ้าแผงฤทธิ์ปิดทวารทั้งเก้า ปิดทั้งข้างนอก ปิดทั้งข้างใน ปิดทั้งไม้แอ่แลร่วมมิตร ปิดทั้งหน้า ปิดทั้งตัว ปิดทั้งธาตุ ปิดทั้งธนูและเกาทัน อยู่ยงคงกระพัน กันปืนอันมีลูก อุดทั้งดิน ปิดทั้งลูก อาวุธขอให้แคล้วคลาดปราศจากตัวกู โอมสวาโหมสวาชิต อสังวิสุโลปุสะภุพะ เนหกันนะ หัตถยางพุทโธ ธัมโมสังโฆอุด พระคาถาคัดเลือด คาถาว่าดังนี้ อุปิดอุ อะปิดอะ ปิดทวารทั้งเก้าชั้น ให้มั่นคง องค์พระพุทธเจ้า มะอะอุปิด ถ้าเราจะทำให้เลือดหยุดไหล ให้เสกที่บาดแผลด้วยพระคาถาบทนี้ แม้เลือดจะไหลสักปานใดก็หยุดได้ หรือถ้าให้เสกปูนทาประสานก็ได้แล พระคาถาหัวใจพระพุทธคุณ พระคาถาว่าดังนี้ นะมะอะอุ พุทธสังมิ พระคาถาบทนี้ใช้ได้108อย่าง ก่อนออกจากบ้านให้เสกน้ำล้างหน้า ภาวนาเดินทางดีนักแล พระคาถากันปืน พระคาถาว่าดังนี้ มะผิด อุผิด อุติปิด ถ้ามีคนจะยิงเราด้วยปืน ให้ภาวนาด้วยพระคาถาบทนี้ จะอัดปืนนั้นมิให้ยิงออก หรือว่าปืนนั้นยิงออกมาแล้วเป็นห่าฝน ก็มิถูกตัวเราเลยแล เมื่อท่านได้รับชมคลิปนี้จบลงแล้ว ชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วกดที่กระดิ่งให้เราด้วย ท่านจะได้รับการเตือนและรับชมคลิปใหม่จากเราต่อไป พบกับเราได้ใหม่ทางอิศวะ แชนแนล สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ